มา โอ้โหซะหน่อยเหอะซะหน่อยเหอะเร็ว เรียบร้อยครับผม นี่ไงนี่ไงตัวนี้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  ไททันครับเซต นี่ เอาไปก่อน Ultimate Arthur มันทะลุไง <laughs> แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้จะพาเพื่อนไปดูไททันไอเฟลใช้ Arbiter Equalizer กันโอ้โหปืนหกร้อยเมตรที่ยิงโคตรมันเสียงโคตรเร้าใจนะเอาจริงๆเป็นหัวกระสุนครับผมระเบิดยิงไรหกร้อยเมตรอะแต่ว่าเวลากดค้างนานๆไปครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ดูเนี่ยจะ overheat อันนี้เรา cooldown โคตรนานเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเราต้องระวังนิดหนึ่งครับผมเรื่อง cooldown เรื่อง overheat ของเจ้าปืนประเภทนี้นะความเชี่ยวชาญก็จะเป็น Attack ครับผมติดตาทีไปด้วยแม้ว่าตอนนี้จะไม่มี Dweller แล้วแต่ว่าหุ่นหลายๆตัวครับผมก็ยังหายตัวอยู่ไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Eiffel Arbiter Equalizer เนี่ยลงสนามดีกว่าว่าตอนนี้มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างโอ้โหโดนสอยโดนสอยลวกกันหรือเปล่าว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ดักจ้า มาดูดิจะเล่นดีขนาดไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไง เฮ้ยดูเข้าดีเรียบร้อยเลยครับผมโอ้ยโอ้ยแต่ตัวอื่นเยอะแยะเลยเว้ย โอ้โหแรปเตอร์มาอีกนั่นไง ไอเฟลครับ เรียบร้อยไปจ้า เอาไปอีกคนนึงยานแม่ลงไป ฟึ่ม มามา เฮ้ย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  จัดไปดิ จัดไปดิ ร้อนเลยปืนร้อนเลยบ้าบอที่สุด เร็วมาขึ้นอีกรอบกันอะ ว้า โอ้โห เดี๋ยวก่อนใกล้ร้อนแล้วใกล้ร้อนขอปล่อยมือก่อน ว้าว ว้าวอืดถึงโถอ้อยนู่นครับ ไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวลิงก์ดิ เรียบร้อยไป อันแน่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะฮะ ทำอะไรทำอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไง ไอเฟลมันก็เฟี้ยวฟ้าวว่ะฮะ โอเคครับ เอาไปก่อน Ultimate อาร์เธอร์ ถอยครับถอยครับ มันทะลุไง <laughs> แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เราอย่าเพิ่งซ่าขอปืนร้อนแป๊บหนึ่ง สองหนึ่งครับ โอเคนะ จัดไปครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นว่ะมันขึ้นว่ะ เพนก่อนลูก <laughs> เฮ้ยอิมุกิเดะ อย่ามาซ่ากับพี่เดี๋ยวนะเฮ้ย Ultimate อาร์เธอร์ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอเค ต้องจัดการตัวนี้ก่อนครับ มา โอ้โห ถึกถึกถึก เฮ้ยจะหมดแล้วว่าเลือดเราอ่ะ จัดไปดิ เรียบร้อยไปครับผม สิบเจ็ด สิบแปดนำแล้วเฟ้ย นี่ อะไรอ่ะเธออะไรอุ้ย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 ทิ้งทิ้งทิ้ง โอเคโอเคเพื่อน ช่วยมอนด้วยนี่เพื่อนรักเพื่อนรัก โอ้โห จัดไปครับ มาดิก็มาดิอ๋อเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ ไอ้นู่นครับ อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงอาเธอร์ครับ เรียบร้อยไปยานแม่ลงมา ว้าเดี๋ยวก่อนเดโอ้ยเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาจีครับก็มาจีครับ <laughs> เราเล่นระยะนี้นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคชลังก้าครับ นี่ไงคือด่านนี้ยังไงก็เสร็จปืนนี้ว่ะ เรียบร้อยไป โอ้โหดูดูแสบ <laughs> โดนลุมขนาดนี้ แดดไปครับ ไม่น่ารอดเธอโอเคบินครับ ต้องโดนว่ะเฮ้ยเพื่อน จัดมา เฮ้ยใกล้ไปหู เสร็จครับ เรียบร้อยไปอีกคนนึง assist ครับ ว้าวโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวนะ มีคนเกิดไหมมีคนเกิดไหมแหม่นี่ก็เอาจังเว้ย แดดมาครับ โจ๊กครับ เร็ว เรียบร้อยไปโอเค โอเคซิกแลต <laughs> ไหนอยู่ไหนอีกนู่นครับไปแดดไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาทิพย์เหรอ หายตัวเหรอเรามีตาทิพย์ว่ะ เรียบร้อยเฮ้ย ไอเฟลจงเจริญว้า หมดยังเหมือนหายไปคนหนึ่งวะ ว้า <laughs> จบเลย จัดมา ลงก่อนลงก่อนลูกลงก่อนลูกอย่าเด่น นั่นแหละ โอ้ย เดี๋ยวนะมีไอ้ตัวไหนที่มันยิงได้บอกอันนี้ก็มีโล่อีก โอ้ยโอเคนี่ครับ นี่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  มามา โอ้โหลงหัว โอ้ย นั่นไงดาบมาครับไอ้โจ๊กมาอีก ถอยถอยโจ๊กถอย <laughs> นี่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  โดนป่ะโดนป่ะ เฮ้ยเร็ว เรียบร้อยไปโอ้โห บินขึ้นมาครับ เอาเมาเลอร์ก่อน มา โอ้โหซะหน่อยเหอะซะหน่อยเหอะเร็ว เรียบร้อยครับผม ยานแม่ลงมา ว้าวเฮ้ยคือเขาบุกหนักมากเลยนะ แต่ประเด็นคือเราลงมาแทงเขาอยู่เรื่อยเลยอะ มา เน่ เสร็จป่ะรู้ว่าเฮ้ยเด้ง สวยแล้วมันเด้งว่ะเลือดอะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ เดี๋ยวก่อนครับรอ skill แป๊บหนึ่ง เราแดดไปก่อนเราแดดไปก่อนเฮ้ยหายหายหายอยู่นี่ โอ้ย ตัวนี้ครับ มา เศษป่ะเฮ้ยไอ้ดักครับ เอาไปก่อนจ้าแดดเข้าไปครับเอาเอาระยะตาทิพย์ก่อน เรียบร้อยไป ว้าเฮ้ยนี่เลยไอ้ตัวแสบเลย ทำให้ศัตรูบลาย โอ้ย เร็ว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  เอาไปก่อนเลยครับ นี่ไงนี่ไงตัวนี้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 ไททันครับเซต โอ้โหหายตัวก่อน อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยมา อยู่ไหนอีกนี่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 เฮ้ยดาบดาบดาบยายายาอย่าเพิ่ง โอ้โหเฮ้ยเสากลางโอ้โหฟันมันเอาให้จบนะเอาให้จบนะไม่จบนี่เราอาจจะแย่ได้นะ โอเค เอาเรียบร้อยไปดีเฮ้ยจะชนะเหรอ ว้าวมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรแวบๆวะ จัดไปแหมถ้ามาดงมาโดดฮะ โดดเพื่อ หุยอืด นี่คือดักจริงเหรอเนี่ย เสร็จไปคนหนึ่งครับผมแน่ไงไอ้นี่แวบๆมาเออหมีหมีโอ้โห ดูดูดูจะเอาจริงเหรอ จะมาจริงเหรอ เอาจริงดิ ว้าจัดไปก่อนเลยลูก เฮ้ยสวยแล้วปืนร้อนว่ะ แต่ว่ายิงไม่ถึงเรานะ <laughs> เดี๋ยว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  จัดมาครับ ว้ามา ลอยให้เย็นแป๊บหนึ่ง โอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไง เสร็จครับเสร็จดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเพื่อนมันมาเล่นมอนแล้ว <laughs> เออนั่นแหละยิงไปยิงไปจัดมา นะยังยังยังจะเอาอีกปะโถ ไอเฟลครับดูดูดู จัดไปดีครับเรียบร้อยจ้า คือยิงติดอีก มา เดี๋ยวนะเราจะต้องลงก่อนลงก่อน โอเค แดดไปครับ ว่ายิงอะไรเนี่ยเราก็ตกใจหมด จะเอาเสาเหรอไม่ได้หรอก โอ้โหถอยไม่ทันดิถอยไม่ทันดิเซฟ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้โจ๊กครับ แหนเอาใหญ่นะเดกอนนะ โว้วหายตัวครับ โอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป อือหือ มามา แรปเตอร์ครับ เอาไปก่อนเลยเฮ้ยไอ้นี่จะบักโจ๊กครับ อันแน่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะฮะ ทำอะไรทำอะไร ไปแดดก่อนถอยถอยถอยอ้าวมาชน <laughs> มาชนเพื่อนอีกนะ โอเค โอ้ยเหนื่อยใจอ่าแต่เลือดยังเยอะอยู่เลือดยังเยอะอยู่ เราจะต้องค่อยๆเข้าไปครับช่วยเพื่อนเรา ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ยังยังยังเฮ้ อะไรอะไรอะไร ทำอะไรเฮ้โอ้โห นี่ไงนี่ไงแดดหนีก่อนครับ ลบลบไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกโว้โว้ reload ดิ reload ดิเร็ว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 เฮ้ยอืดว่า เฮ้ยเร็วบินครับ แดดก่อนหลบก่อน โอ้โหเสร็จเลยเจอเวรอนเอาจริงเหรอวะไอเฟลจ้า มา นี่ไงอะไร ทำอะไรทำอะไรเซราฟทำอะไร ก็ร่วงกันง่ายๆเลยครับ วิโจ๊กบักโจ๊ก อย่างนั้นนะเราจะต้องไอ้นี่ยังอยู่อีก อ่ะดี <laughs> เราต้องช่วยเพื่อนเราก่อนครับ โอ้โห ลงก่อนลูก ยานแม่ลงไปดีครับนี่ไงเรามาสุดแมปเฮ้ยมันรอด โอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงแดดไปครับ ต้องโดนแล้วแหละ อุ๊บอุ๊บอุ้ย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 สวยเลยสวยเลย มาทำอะไรวะเนี่ยม่อนเอ้ย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็ถือว่าอาวุธมันก็โอเคแหละแต่ว่า ไอเฟลตอนนี้มันดูบางๆยังไงก็ไม่รู้บางทีโดนสไตกงสไตเกอร์ไม่กี่ทีก็หายหมดแล้ว โดน Arbiter ด้วยการโดน Equalizer จากหุ่นตัวอื่นก็เจ็บปวดว่ะเฮ้ยเออว่ะอย่าง skill กระโดดไออย่าง skill บินของมันใช่ไหมที่ใช้สองปืนออกมาเป็นห้าปืนแล้วก็ skill สไลด์ของมันอะผมว่ามันอาจจะต้องใช้คู่กันแหละเออ สไลด์เข้าไป ตอนบินอ่ะตอนกลับไม่มีสไลด์กลับนะจ๊ะ ผมว่านะเวลาใช้ skill สไลด์ใช่ไหมแดดเนี่ยบินขึ้นไปพอ skill จะหมดกดแดดถอยหลังเฮ้ยอันเนี้ยผมว่า work เอาไว้หนีดีกว่าเพราะว่าพอมันไม่มีเกราะของมันอ่ะมันเข้ามากๆเลยแต่ถึงจะมีเกราะตอนบินอยู่โดนไม่กี่ทีเกราะก็หมด โอ้โหเนี่ยเนี่ยไอ้เกราะขาวๆที่มัน warp ขึ้นมาเสริมเนี่ยบางเกินอ่ะแต่ว่าเราก็เล่นชิงจังหวะได้แหละเพื่อนเรารอศัตรูที่เผลอๆอยู่เราก็ยิงได้นะก็ถือว่าเล่นยากนะไอเฟลอ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ยังใช้ไอเฟลอยู่หรือเปล่าแล้วใช้กับอาวุธอะไรก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและไอเฟลขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล